สวัสดีครับวันนี้จะมาตกแต่งบอนไซมะพร้าวหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นที่ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะครับนะครับ อายุประมาณปีกว่าเกือบสองปีนะครับ เป็นมะพร้าวบอนไซรากโยนะครับ นี่นะครับก็มีกะลานะครับกะลานั้นเป็นกะลาที่สามารถใส่แล้วก็ถอดออกได้นะครับ ใช้สกรูในการติดนะครับ นี่ผมจะถอดให้ดูนะครับ หมุนแบบนี้นะครับ หมุนออกมานะครับ นี่นะฮะหมุนออกมาแบบนี้นะครับนะครับ พอเราจะใส่ใหม่ก็ใส่กลับได้นะครับ แล้วก็ทาแลกเกอร์นะครับ มาใส่กลับนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมได้อาจารย์ยีนะครับ มาตกแต่ง <laughs> อาจารย์ยีมาตกแต่งบอนไซมะพร้าวนะครับ
Ah, main lebih dia.
นะครับ อาจีวันเลยยีนะครับวันนี้เราจะตกแต่งความสวยงามครับ
ขโมยขโมย
เฮ้ยวัดคลิกดูดอก
ฮะ
วัดคลิกดูดอกคลิกแต่งความความเหนียวนะครับ นี่เราเอากาบที่แห้งๆออกก่อนนะครับ
Oh, tu siang tu.
Molek lu ben.
นี่นะครับ เป็นต้นที่โทรมนะครับ ไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เพราะช่วงนี้ไปมุ่งทางต้นบอนสีนะครับ <laughs> นะครับ ต้องเอาเอาเอาเศษเศษที่แห้งๆออกนะครับ แล้วก็กรีดกาบกันใหม่นะครับ
Ah, kok nak.
วันนี้ก็บอนไซปลายด้ามขวานก็มาเยี่ยมบ้านนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับบอนไซปลายด้ามขวานก็มาเยี่ยมบ้านนะครับนะครับสำหรับบอนไซปลายด้ามขวานก็มีช่อง YouTube ชื่อว่าบอนไซปลายด้ามขวานนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ เกี่ยวกับบอนไซแล้วก็บอนสีนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมชมบ้านลุงยีนะครับพอดีว่าผมมาถึงก็มีเพื่อนที่กำลังแต่งบอนไซมะพร้าวอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ
Daun som tu kerak yo.
Semua dah.
Dah oh dah.
Hmm.
Cok bui lah.
<laughs>
<laughs>
Ada masa delay.
Hmm hmm. Apa tak apa mana teh. <laughs> Tu. Depo pau ni song lek dah je dah.
Wong lek dah tu lah.
Hmm.
Adik pun lek dah.
Jadi dah.
Hmm. Tapi kena tentang dia sikit.
Hmm.
การทำบอนไซมะพร้าวนั้น ต้องหมั่นดูแลนะครับต้องหมั่น ตัดแต่งกาบบ่อยๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ ให้อยู่ในทรงที่สวยงามตลอดเวลานะครับ
ตัดที่ให้หมดตัดทิ้งให้หมด
เดี๋ยวเราจะตัด ตอนจบนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราแต่งเสร็จแล้วสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เราเราก็จะติดกะลากลับเช่นเดิมนะครับ กะลี
Saya kali.
อ่า
Bila makan kecek awak ni kecek eh.
เนี่ย อ่า นี่นะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับต้นนี้ก็มีอยู่ ห้าหกกาบ นะครับ นะครับ ห้าห้าใบนะครับกับอีกหนึ่งยอดนะครับ นี่เราก็ บิดบิดนะครับให้สวยงามเอาไว้นี่นะครับโอ้โห กลายเป็นทรงที่น่าสนใจนะครับจาก ต้นมะพร้าวโทรมๆนะครับ วันนี้ก็ได้ใบยีนะครับมา <laughs> มาช่วยตกแต่งนะครับ ใส่เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้กลับนะครับ รบกวนเวยีด้วยครับ รบกวนเวยี
อันนี้จะสักครู่
หมุนนะครับหมุน หมุนนะครับ
อันนี้เป็น บอนไซมะพร้าวของลุงยีใช่ไหม
ครับ
อ่าเป็นบอนไซมะพร้าวของลุงยีแล้วก็
ครับ
อ่าบางนี่ก็เป็น
เป็นอาจารย์ครับ
อ่า อ่าเป็นผู้ทำบอนไซมะพร้าวด้วยเช่นกันแต่ว่าวันนี้ก็มาเที่ยวก็เลย้
<laughs> ครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ โอ ก็
ช่วยจัดแต่งให้นะครับ
ดูมี
ชีวิตชีวา
ชีวิตชีวาขึ้นนะครับ <laughs> จากต้นไม้โทรมๆนะครับดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ โอ้โหนะครับหมุนโชว์หมุนโชว์ครับหมุนโชว์ครับโอ้ นี่นะครับ เออพอดูดีขึ้นมานะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับการตกแต่งบอนไซมะพร้าวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ